You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ มาถึงเรียบร้อยครับ Dran Brave อ่านยากจังว่าชื่อดัน ดันเบฟไงดัน ดันเบฟ ดันเวฟ ดัน น่าจะ Dran Brave มั้ง Dran Brave ไอ้มังกรสีฟ้าเนี่ย มันมี สามชั้นเหรอเนี่ย บิดแยก เอ้ยไม่ใช่บิด ชิปแยกออกมาได้ แล้วก็ตัวที่เป็นโลหะ อันนี้จะเป็นตัวซับแหลงนะ เดี๋ยวต้องแกะดู ผมก็ยังไม่เคยจับเหมือนกันตัว ซี เอ็กซ์ เนี่ย เลยลองสั่งมาดูมันเป็นยังไง ไอ้แบบที่มันชิปถอดได้เนี่ย มาแกะดีกว่า เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนเหมือนกัน เป็นแบบหมุนขวาครับ หมุนขวา ซี เอ็กซ์ เชสจะเป็น หกหกศูนย์ สูง สูงเลย บิด บิด V เป็นเฟือง เป็นเฟืองเฟืองอยู่ตรงปลาย มาแกะดีกว่า อืมออกมาแล้วครับเรียบร้อย อืม ไม่ต้องแกะก็ได้นี่หว่า ดึง ดึงได้ไหมเนี่ย หาเอ้ยติดเทปกาว อืม กรีดแม่งเลย นี่มันก็จะเหมือนเดิมครับของแท้ มันก็จะมีพวกคู่มือคู่มือ แล้วก็ ข้อควรระวังในการเล่น ชูดเสร็จแล้วก็อย่าเอาหน้าไปจู้กันนะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าเบ้าตา เพราะว่าถ้าชูดแรงๆเนี่ย มันดีดไกลมากเลย อืม กรีดให้หมดคู่มือเพียบเลยครับ นี่อะไรวะเนี่ย นี่ก็คู่มือ ผมก็ไม่เคยดูแบบจริงๆจังๆสักทีนะคู่มือเนี่ย แล้วแม่งอ่านไม่ออก <laughs> เลยไม่ได้ดู วิธีบิดล็อก แล้วนี่มันคู่มืออะไรอีกวะเนี่ย คู่มือแบบสีเหรอ หรือว่าพี่วิธีชูดอะมั้ง อันนี้ไม่แกะนะ ขี้เกียจแกะ อ่า ในชุดมันก็จะมีนี่ ตัวชุดหนึ่งอัน สีขาว เหมือนเดิมครับ Make in เวียดนาม สงสัยมันย้ายฐานการผลิตมาเวียดนามหมดแล้วมั้ง ผมเจอแต่ล็อตเวียดนาม ตัวชุดเดี๋ยวใช้อันนี้ สั่งแยกมา อืม แต่แนว บิด วี ใช่ปะวะ ใช่ วี ไหม เออ ใช่ บิด วี มีฟันเฟือง มันไม่เชิงเป็นฟันเฟืองนะ มันเหมือน ผมก็บอกไม่ถูกว่ะ มันเป็นคีบๆอะออกมาแล้ว นี่ทิ้งแม่งเลย ตัวโลหะ มีแค่ตรงนี้ มีแค่ชิ้นนี้โลหะ ข้างล่างเป็นพลาสติกนี่หว่า นึกว่าเป็นยาง เนี่ยชิ้นนี้ที่มันแยกได้อะแล้วมันถอดได้นะเนี่ย แต่มันน่าจะคงจะแน่นน่ะ แต่มันจะมีตัวบิดขายอยู่นะ ไอตัวบิด ตัวบิดชิปอะ ผมเจออยู่ มีขายอยู่ มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่หรอกมั้ง <laughs> มันบิดออกได้ อืม มังกรฟ้า มันใช่มังกรหรือเปล่าวะ นี่ก็แยกออกมา ปั๊บไม่มีอะไรเลย น็อตสามแฉก มีรหัสไหมเนี่ยนี่ไงเจอรหัสแล้ว เอ สี่ เดี๋ยวจะให้ดูรหัส นี่รหัสอยู่ตรงเนี้ย เอ สี่ มีตรงอื่นอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว รหัส เอ สี่ ที่เดียว ตรงโลหะมัน โลหะนี่เคลือบมาเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบด้านๆละ แต่ มันก็ ไม่ได้เงาอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามัน ของแท้มันจะเป็นโลหะแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยเงา อันนี้เคลือบมาแล้วนะ เขาเคลือบแลกเกอร์มาแล้วเนี่ย ถ้าไปหวดกันก็กระจุยกระจายหมดอะ แล้วกงแลกเกอร์ ไม่เหลือหรอก เดี๋ยวล็อกอย่างเดิมก่อน แป๊บหนึ่ง ล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ เชดเข้าไป โอ้ มันจะทนหรือว่าอย่างเงี้ย ไม่แน่นเลยอ่ะ โดนตีหลุดซะมั้งเนี่ย เฮ้ยใส่บิดเข้าไปก็แน่นอยู่ น่าจะแข็งอยู่นะ ใส่บิดเข้าไปมันก็แน่นขึ้นเยอะเลยครับ หัวมันไม่แหลมเนี่ย มันจะไปทางโจมตีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูดิ ดูค่า ค่าเตตัสมันดิ โอ้โหนี่ไง บิดอันนี้ เน้นโจมตีสี่สิบห้าเลยครับ เชสก็สิบสี่ อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นเนี่ย น่าจะใช่นะ ส่วนมากมันจะเน้นโจมตีไอ้บิดแบนๆอย่างเงี้ย สายสีขาว เอออันนี้ยังดีเนี่ย ไม่ค่อยงอ มันยังกลับคืนรูปได้ <laughs> ถ้าเป็น ถ้าเป็นชุดมาเวลนะ ชุดไอ้แบบที่เป็นในหนังอะ กล่องมันเล็ก แล้วสายแม่งขดอยู่เงี้ยโอ้โหกว่าจะเอากลับให้ตรงได้ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยอันนี้ผมดัด ดัดอยู่สองวันนะเนี่ย ดัดให้มันคืนให้มันตรงที่สุดอะเพราะว่าถ้าไม่ตรงเนี่ยแม่งดึงไม่ได้เลย นี่ยังไม่ค่อยตรงเลยเนี่ย ย้อนสอนมาเงี้ย ย้อนให้มันคืนรูป ไม่งั้นเล่นไม่ได้เลยถ้าใช้สายของมันเองอะ มาเดี๋ยวลองปั่นให้ดูครับ แต่ใช้สนาม ไม่แท้นะ สนามแท้ขึ้นมาไม่ได้มันใหญ่จัด ขี้เกียจย้ายสถานที่ เดี๋ยวมีโอกาสยาวสนามแท้มาปั่นให้ดูแล้วกันอุ้ย ย้ายมุมกล้องก่อน มาดูกันครับ โอ้มันวิ่งเลยว่ะ จริงแล้วต้องชุดให้ลงตรงนี้ ลงมุมนี้ แล้วมันจะขึ้นมานี่ปื๊ด แล้วมันจะมาเข้าตรง X line ตีเข้ามานี่ ผมชุดไม่แรงนะครับชุดแรงไม่ได้เดี๋ยวตะเลิด เดี๋ยวรอสนามแท้ก่อน สนามแท้ยังไม่มา มันก็หมุน โอเคอยู่นะ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งดอก เนี่ยถ้าชุดแรงๆอ่ะมันจะวิ่งปื๊ดเลย เหมือนเดิมครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผม ติดลิงก์ไว้เหมือนเดิมปักตะกร้าไว้ให้ ตัวแท้ Dran Brave นี่มังกร มังกรหัวฟ้า Dran Brave เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ครับ ถ้าลูดแรงๆเนี่ยโหตีกระจายเลยเนี่ย จะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปละ